เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าฝึกหัดโคเอมารายงานตัวแล้ว ฉันจะดูแลเธอให้ปลอดภัยเมื่อเธอออกเดินทางในป่านะ เฮ้ยในที่สุดก็พูดประโยคปวดตัวนี้ได้สักที แต่ว่าฉันไม่ได้พูดผิดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยสภาพร่างกายวันนี้ไม่เลวเลย วันนี้ถือโอกาสทำอะไรหลายๆอย่างหน่อยแล้วกันนะ ต่อให้ถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพลังของพวกมันอีกต่อไปแล้ว เอ้า ดิวไปซะ ไปเลยโคเอ๊คนบ้า มาเต้นระบำกันเถอะ อ่ะคือว่านะ พวกเธอรู้จักแอมเบอร์ใช่ไหม